ตั้งใจทำงาน ทุ่มเทเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นอย่างที่คิด อย่าเพิ่งหมดกำลังใจค่ะ คุณจะสามารถทำงานให้มีผลงานเป็นเลิศได้ ถ้ารู้วิธีพัฒนางานด้วยสี่ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ณษราสร้างสรรค์ปัญญา ที่ที่มีวิธีการพัฒนาตัวเองเพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราทำงานและยังไม่ได้ผลงานดีเท่าที่เราตั้งใจหรือทุ่มเทไป อาจเป็นไปได้ค่ะ ว่าเรายังไม่รู้ว่าไม่รู้อะไร เมื่อไม่รู้ว่าไม่รู้อะไร ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้วิธีพัฒนางานด้วยสี่ขั้นตอนต่อไปนี้ด้วยกันค่ะ เริ่มต้นของการพัฒนาตนพัฒนางานจะเริ่มจากขั้นแรกที่เรียกว่า ไม่รู้ ไม่รู้ ขั้นนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าไม่ผ่านขั้นนี้แล้วก็จะไปสู่ขั้นที่เป็นเลิศไม่ได้เลย และขั้นที่ไม่รู้ไม่รู้มันคืออะไร ก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราก็เลยทำเหมือนเดิม ไม่รู้จะทำไงให้มันแตกต่างจากเดิม และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราไม่รู้อะไร เราก็ต้องไปหาข้อมูลค่ะ อาจจะไปถามคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือเก่งในด้านที่เรากำลังทำงานอยู่ แล้วก็ลองเอาข้อมูลของเขาค่ะ มาเปรียบเทียบกับตัวเราว่าเรายังขาดตกบกพร่องข้ออะไรไป เราก็จะเริ่มเปลี่ยนจากที่ว่าไม่รู้ไม่รู้เป็นรู้แล้วว่าไม่รู้ ก็นั่นหมายความว่าเราก็มาสู่ขั้นที่สองค่ะ ที่เรียกว่ารู้ว่าไม่รู้ ตอนนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราไม่รู้อะไร เราก็ไปหาค่ะว่าแล้วเราจะพัฒนาไอ้สิ่งที่ไม่รู้ได้อย่างไร การพัฒนาก็อาจจะไปขอให้คนที่เขารู้ค่ะ ช่วยสอนเรา หรือจะไปศึกษาจากสื่อออนไลน์อ่านหนังสือ หรือไปเข้าคอร์สอบรมก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะเปลี่ยนจากขั้นที่ว่ารู้แล้วว่าไม่รู้เป็นขั้นที่สามค่ะ ที่เรียกว่ารู้ว่ารู้ ขั้นนี้ค่ะก็คือขั้นที่เราเริ่มรู้แล้วนะคะว่าเรารู้อะไรแล้วเราก็นำทักษะหรือความสามารถอื่นๆที่อยู่ในขั้นนี้ค่ะ มาใช้เราก็จะเริ่มทำงานได้ดีขึ้นแล้ว เมื่อเราสู่สู่ขั้นนี้นะคะ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆค่ะ ในเมื่อเอ่อในสถานการณ์หนึ่งๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากๆเลยเราก็อาจจะเอาตัวเนี่ยค่ะขั้นที่สามรู้ว่ารู้เนี่ยมาทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปสู่ขั้นที่สี่ค่ะที่เรียกว่าไม่ต้องรู้ก็รู้ ในเมื่อเราทำงานจะมีประสบการณ์เยอะๆแล้ว ทีนี้เราก็จะมีประสบการณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะทำได้ดีค่ะ เราก็จะมาสู่ที่เรียกว่าขั้นที่สี่แล้วเราก็จะทำงานได้เป็นเลิศ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าเราจะใช้การพัฒนาตนพัฒนางานด้วยสี่ขั้นตอนนี้อย่างไร มาดูตัวอย่างของผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะ ก็ผู้บริหารท่านนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะพูดต่อหน้าลูกน้องเป็นประจำเลย แต่เขาก็สงสัยว่าทำไมเขาพูดแล้วทุกคนก็ทำหน้าเบื่อหน่ายเหมือนไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูด ทั้งที่เขาก็เตรียมเนื้อหามาอย่างดีเลย แล้วเขาก็ตั้งใจฝึกซ้อมมาอย่างดีทุกครั้งก่อนที่จะมาพูด แต่ผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิด อันนี้แหละค่ะ เป็นเพราะอะไรคะ เพราะผู้บริหารเขาเตรียมเนื้อเรื่องมาอย่างดี แต่ทุกครั้งที่เขาพูดค่ะ เขาก็ใช้เสียงเดิมค่ะ ไม่มีท่าทางภาษากายเลย เพราะเขาไม่เคยรู้ค่ะว่าการพูดหรือการสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยการพูดอย่างเดียวนะคะ มันจะต้องมีน้ำเสียงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และภาษากายถึง ห้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราพูดด้วยเนื้อเรื่องที่เราเตรียมมาอย่างเดียว โดยไม่ได้ประกอบท่าทีหรือน้ำเสียงอะไรให้มันดูน่าฟัง มันก็จะเป็นการพูดที่ดูน่าเบื่อและดูไม่จริงใจค่ะ ดังนั้นถ้าผู้บริหารท่านเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาเริ่มจากนั้นไม่รู้ไม่รู้เขาไม่รู้จริงๆนะคะว่าทักษะการสื่อสารเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่ามันไม่ได้มีด้วยคำพูดอย่างเดียวเพราะคำพูดเนี่ยมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทีนี้เหลืออีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย แล้วเกิดเขาได้มารู้ความลับนี้แล้วค่ะว่าอ๋อ ดังนั้นถ้าเขาจะพูดให้ดีเขาต้องไปเพิ่มพัฒนาน้ำเสียงแล้วก็เพิ่มภาษากายไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทาง หรือการเดินการยืนเพื่อให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูด เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากการที่ว่าไม่รู้ไม่รู้เป็นรู้แล้วว่าไม่รู้ เมื่อเขารู้แล้วว่าเขาไม่รู้อะไร เขาก็เอาสิ่งนี้ค่ะ มาเรียนรู้มาพัฒนาเสียงของตัวเอง มาพัฒนาภาษากายของตัวเอง ก็จะเข้าสู่เป็นขั้นที่เรียกว่ารู้ว่ารู้ แล้วเมื่อเขาเอาไปใช้บ่อยๆค่ะ เอาไปพูดหลายๆเวที เพราะว่าเวทีเนี่ยมันก็มีแตกต่างกันนะคะ ผู้ฟังแตกต่างกันไป เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับผู้ฟัง รวมทั้งเขาต้องรู้เป้าหมายของการสื่อสารด้วยนะคะ ว่าการพูดเนี่ยอาจจะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป ไม่ว่าอาจจะเป็นการให้ข้อมูลเฉยๆ การให้ขวัญกำลังใจ การสร้างแรงบันดาลใจ หรือการพูดให้จูงใจให้คนเชื่อและทำตาม เมื่อเขาเข้าใจเรียนรู้เรื่องเนี่ยการสื่อสารอย่างที่บอกไป เขาก็จะเปลี่ยนและพัฒนาจากเป็นขั้นที่ว่าไม่ต้องรู้ก็รู้ คือเขาสามารถจะไปพูดได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ทุกกลุ่มคนเลย นี่ก็คือตัวอย่างของการขั้นพัฒนาสี่ขั้นตอนค่ะ แล้วตอนนี้คุณมีอะไรที่อยากจะพัฒนาตัวเอง หรืองานที่คุณทำอยู่ มันติดขัดตรงไหนคะ คุณก็ต้องมาตรวจสอบค่ะว่า เอ๊ะ เราอาจจะอยู่ในขั้นไม่รู้ไม่รู้หรือเปล่า ว่าถ้าคนที่ทุ่มเทและตั้งใจทำอะไรเต็มที่แล้วเนี่ย มันยังไม่ดีเนี่ย มันน่าจะอยู่ในขั้นนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะก็อาจจะต้องไปนั่งดูค่ะว่าไอ้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยทำยังไงให้มันรู้ แล้วก็เปลี่ยนจากขั้นไม่รู้ไม่รู้เป็นรู้แล้วว่าไม่รู้ แล้วก็พัฒนาไอ้ตัวไม่รู้ไปเรื่อยๆกลายเป็นรู้ว่ารู้ แล้ววันหนึ่งค่ะ คุณก็จะเก่งเป็นเลิศในขั้นที่บอกว่าไม่ต้องรู้ก็รู้ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้าเรายังติดขัดกับการทำงานหรือทุ่มเทอะไรไปแล้วยังทำได้ไม่เต็มที่ ก็ลองเอาสี่ขั้นตอนในการพัฒนาตนพัฒนางานค่ะ มาปรับใช้แล้วก็หาตัวไม่รู้ไม่รู้ให้เจอค่ะ และถ้าคุณทำได้ คุณก็จะสามารถพัฒนางานให้เป็นเลิศได้ค่ะ